สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่ในรายการเสียงจะดีเจไปไหนวะเนี่ย นะครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ในรายการ Stormcaster นะครับผมอยู่กับผมนะครับเบสนะครับ วันนี้นะครับ ไม่มีอะไรครับก็คือ เกิดปัญหานะครับระหว่างเล่น .a ฮะทำให้ผมต้องออกเกมครับแล้วก็ ติดแบน5ครั้งวันนี้ก็เลยจะมาถ่ายบรรยากาศของ All Random ครับว่ามันยากมากในการหาคน ใน .a โหมด All Random ครับคือโดนแบนแล้วก็ต้องมาเล่นโหมดนี้อย่างเดียวซึ่ง ในโหมดนี้ครับมันต่างจากโหมดอื่นคือมันจะ random ตัวละครนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นอธิบายไว้ก่อน จะ random ตัวละครมาให้เราเล่นตลอดเกมนะฮะ เอ้ยไม่ได้ตลอดเกมก็ตอนเริ่มนะฮะเราก็เล่นจนจบเกมเลย ได้ตัวดีได้ตัวที่เราเล่นได้ไม่ได้ก็นั่นแหละครับ แต่ประเด็นคือว่าถ้าเกิดคนทั้งทีมเนี่ยได้สาย support เหมือนกัน <laughs> เราไม่มีตัวแท้งกันดิครับนี่คือประเด็น เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ โชครถ10ล้อนะครับประจนโชครถ10ล้อรถไฟรถเมล์ รถของอะไรด้วยนะครับ บางทีคุณอาจตกเรือตกน้ำตกเรือตกท่าน้ำตกเสาเสาตกให้โดนรัดให้โดนพัดลมบาดนิ้วบาดแขนบาดขาซิวขึ้นหน้าฟ้าขึ้นหลังยังไม่พอนะครับอันนี้คือความโชคร้ายของคุณเองนะครับคุณไม่สามารถรู้ได้นะครับเอ้ยเจอเกมโอ้โหแทบร้องไห้3นาที ติดแบน5ครั้งครับคิดดู โอ้ย จะบ้าเข้าไป อีกคน ขอร้องล่ะเทพเจ้าดาวเหนือ yes โอ้ว้าว อันนี้ครับ ซึ่งวันนี้จะได้ตัวอะไรก็เดี๋ยวจะมาแคสเล่นๆกัน ไม่มีอะไรครับเพราะว่า ประเด็นคือยังไม่อยากลงอ่ะ ขี้เกียจลงอ่ะขี้เกียจลง Battlefield 3 นะครับ โอ้ my god หลับมีคนหลับ เกิดละไปอ่ะ หลับไงวะ L U P P A I เกิดละไป มันคุณนึกว่าภาษาเลย เฮ้ยใครวะ Hello
Ngomong apa to iki?
ไตกี้บ้าน บูเดนพีซี เฮ้ยอย่าเฟลไม่เอาหาตั้งนาน ไอ้ย่าบ้าน
Badan PC coy.
โกเดน คิชิไกโกโกกิภาษาอะไรวะ
Dong hiji. What the
ปัตตาบาน
Coba coba.
อะไรจมมาจมมา จมมาจมมา
Bandung rek naon maneh?
เฮ้ย อะไรนอนมาเลย
Bandung ketang. Make orang Bandung. Eh, sarua Bandung dah.
บ้านดุงบ้านดุงเลยวะ
Kalau Bandung bukan nama.
อ๋อแถวแถวบ้านดุงนะฮะ
All random.
yes
Atuh datang.
ไอ้เหี้ยโอ้โห
5
Nek ieu.
ตายแน่ตายแน่
seconds remaining.
Naheun anjing situs.
เจอคนขายเนื้อฆ่าแน่ครับ อันนี้ผมเลยเล่นเป็นพุชนะฮะ skill ตัวนี้มันมันมากนะครับ ตรงที่มันจะลากมากินนะฮะ ลากแล้วมากินไก่ กินไก่ กินไก่
Prepare for battle.
แย่แล้ววะ ออก bottle หรือออกนี้ก่อนดี
Kabeh.
ออก bottle ก่อนดีกว่าครับ แล้วออกขวดนี้มาหนึ่งอัน โอเค ไอ้ชิดกดผิด โอ้ยเกือบละ เกือบละ แล้วออกอะไรต่อดีวะ
Oh, yes.
แล้วก็ออกนี่200อ่ะ น่าจะโอเคแล้วครับ แล้วก็ push นี่ต้องไปกลางนะครับ มันเป็นเรื่องของ push อยู่แล้วครับ ก็ถ้าเห็นตัวหยุดหยุดนะฮะ ก็ปัญหาเน็ตมันแหลกๆ ไม่ได้แหลกหรอกครับ มันคือมันแบบเหมือนสัญญาณมาเข้าไม่ทันแค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมาก โอ้อีกฝั่งรู้สึกจะเป็นสาย sup กับ intelligence เยอะมากเลยครับ ตอนนี้
30 seconds to battle.
เดี๋ยวผมจะโชว์ความสามารถของนักลากนะฮะ เช็ค rune ดิ
Di Bandungnya daerah mana?
เช็ค rune เช็ค rune rune
Mang, mang.
อะไรเดลาโวจา ไออังกฤษดิวะ
Buah batu, buah batu, aman, buah batu.
Salam kenal.
Salam kenal ya di
วอบัตตู้บ้าน พูดอังกฤษไม่รู้
Begins.
Look at all that meat.
Oke. No problem.
Just waiting to be carved.
What's your problem, guys?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อังกฤษแล้วเหรอเมื่อกี้
Jauh atuh.
โอ้ยน่าจะเจอคนอินโดหรือไม่ก็ฟิลิปปินส์นี่แหละครับ
Itu teman udah ada.
เออตัมมันโด เออฮะฮะฮะ
Good idea.
เจอใครวะ แฟนทอมฮะ ผมสามารถลากมากินได้ง่ายมาก นั่นนั่นเอาเหรอเดี๋ยวรอก่อนนะ โอ้ยสองเลยว่ะทำกันได้ทำไม ไม่รอ skill สองนะ อย่าคิดว่ากลัวนะ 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 กลัวกลัวคลิป คิดว่ากลัวนะ อย่าคิดว่ากลัวนะ รอก่อนนะ รอจังหวะดีๆนะ
Ya.
นายอย่าใครวะเอาเหรอใครมาควายควายควายโดนยิงลากลากเออเอาดีเอาดีคิดจะบวกกับพี่ เอา skill 2ได้ตายห่านะฮะ Phantom โคตรควายครับเมื่อกี้ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอจังหวะฮะ เลือดมันยังไม่เยอะ เราสามารถฆ่ามันด้วยความเร็วแสงฮะ มันเดินกลับกลัวดิกาก หามุมมัน ลากโดนคีบอีก เชิดมุมนี้ก็ไม่ดีนะจ๊ะ
Chop chop.
โอ้ย จะฆ่าไงเดี๋ยววะเดี๋ยว อะไรต้องการคนลากวอลล็อกเหรอได้นะ เดี๋ยวเราจะลากไก่นะฮะอันนี้เป็นผ่านลับนะฮะ ลากถึงไหมวะ ไม่ถึงว่ะเดี๋ยวรอกันลากไก่ครับรอลากไก่รอไก่มาครับ ถ้าไก่ตัวเดียวโอเคฮะ โอเค เอ้ย เอาดิวะไอ้ยา
Your middle tower is under attack.
เจอเปิดไอ้น้องว่าไงจ๊ะ ยังฆ่าไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่แรงมาก ต้องรอ skill สุดท้ายป่ะไม่มีคนช่วยเลย support สักนิดก็ไม่มีเหรอ เว้ยมานาใครใช้นี่วะโคเรีย เฮ้ย ไปฆ่าพ่อมาเหรอฮะ อย่า น่าลากมาฆ่ามากเลยครับอดเห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริง ด้านบน จะลากเลยวะ เอาอย่าเอาอย่า ลาก โอ้ยลากอะไรวะ โหน่าเครียดเลยครับเล็งผิดอ่ะ โอ้ยเกือบแล้วเดี๋ยวกันตอดได้ตอดไปตอดได้ตอดไปอยากตอดก็ตอดไปไม่ว่า
Good idea.
ตัวเองจะตายลืมดู มาส่งหน่อยแปลของให้กรูหน่อย โคเรียอยู่ไหนวะ ใครบอกมันเปิดเสียงวะ โอ้โห เอา โคเรีย มาดิ มาตรวน เอาเวลตรงนี้ก็ได้เว้ยไม่ เกรงใจเว้ย ขอหน่อยขอละ โอ้ยคีบยัง
Waiting.
ไอ้กู เฮ้ยเพื่อนมาหายไปไหนวะ อาจจะป๊อตก็ได้นะอาจจะกลัวเรานะหิวเลือดกันเลย
Whatever.
รอ subscribe พ่อฮะ subscribe ไม่ subscribe เหรอ subscribe อยู่นี่
Right.
โอ้ยมีคนจะ subscribe เพิ่มเว้ยโอ้ subscribe แรงมาก ไอ้ควายนี่ควายนี่แขน รอเวล6ก่อนเราจะได้เห็นความโหดร้าย โอ้ย โดนใครฆ่าวะ โคตรกาก ตัวอะไรคะ เอาเหรอวะเอาเหรอเอามาดีมาดีกูแทงอะเอาไง
Forward.
หัวเราะทำไมวะ เดี๋ยวเราวางแผนนะฮะเราจะไปลากใครมาฆ่าโอ้โหบานดอน เมื่อกี้มันโดนใครฆ่าวะโอ้เล่นกากวะแพ้แน่ครับอย่างงี้เห็นลางแล้วฮะ ใครโดนฆ่าวะ แล้วใครฆ่า โอ้โหชิบหาย บันดอนฆ่าบันดอนนี่หลังๆนี่จะโหดนะต้องรีบ
Heading out.
ให้วางแผนแป๊บหนึ่ง ไปลากด้านล่างละ หรือบนดีวะ เฮ้ยบนเอาได้ ไปฆ่าบนเลยเว้ย
Here I come.
จะลากไงวะลากไงวะ มันก็ดี เอ้ยอย่างเงียบดี เฮ้ยขอโทษครับ
Right.
เฮ้ยมันรู้แล้วโอ้ยช้าว่ะแต่ละตัว
Pair of pants.
บวกเองละ
Right to it.
ไปลากตรงแม่น้ำครับต้องลงแม่น้ำสโตงครับประเด็นลงครับรีบลงครับรีบลงครับตรงนี้
Whatever.
พอลงมาตรงนี้ปุ๊บ invisibility เก็บตายแน่ เจอฆ่าแน่
Invisibility?
ตุ๋ยแน่
Coming through.
ไหนวะ โอ้ยมีตัวแมงมุมเหรอ
Here I come.
เฮ้ยตอนนี้แหละ ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องเอาไปไหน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  เอาดิวะ ควายวะไม่ฆ่ามันวะ ไม่ตามอ่ะโอ้ยเปิดอย่างดี
Your middle tower is under attack.
โอ้ยพ่อ
Radiant structures are fortified.
ครับ พ่อครับผมกำลังทำผมจะทำไงดี
Your middle tower is under attack.
Oh, yes.
โอ้เลลูยาเลลูยาอย่าตีป้อม โอ้ย ตาย วิมีใหญ่ อยากเห็นว่าใคร ฝั่งเราใครฆ่าได้วะอยากรู้ โอ้ยตัวนั้นไอตัวที่ตายนะฮะชื่ออะไรวะลืม กำอีอี อึดเหรออึดเหรอไอเนี้ยอึดนะอึดอึด อุ้ยอุ้ยกูแล้วกูแล้ว
Yep.
เฮ้ย
Time for a little butchery.
ขอได้เรียบร้อย เอาของไม่ได้เลยเว้ย ทำไงดีวะ เดี๋ยวออกบัตทอนครับต้องเก็บตังค์700 700เหรอวะ700ออกบัตทอนเสร็จปุ๊บเราก็จะไปออก Hood of Appearance นะครับ จะเพิ่มศักยภาพให้ผู้ของเรา เราควรจะไปออก Shadow Blade นะฮะ โอ้ Blink Dagger นะครับเพื่อจะได้ blink ไม่หามันจะรวดเร็วแม่นยำและเป็นกลาง สัมผัสข่าวคมชัดในระบบ HD ได้ที่ เฮ้ย ไม่ใช่สปอนเซอร์กูจะไปโฆษณาให้เขาอีก ทำไมดีวะ
Oh, yes.
โอ้ยวอลล็อก
Dire's structures are fortified.
เอาเลยปาด
Aye, aye.
<laughs> แต่รู้สึกน่าจะชนะนะครับเพราะว่าเห็นแล้วฝั่งนู้นน่าจะกากกว่า
The enemy's top tower has fallen.
ไปฆ่าโอ้โหโดนอะไรมาวะ
Aman, aman di luhur aman.
เอาอะไรรามันเหรอรามันทิบดี เอ้ยไม่ใช่นะฮะ รามันเลยวะใครมาใครมา ดักรอแล้วดักฆ่าแล้วดักฆ่าแล้ว assassin แล้ว เดินมาเดินมาเดินมาเห็นกูไหมวะ เอาโดนเต็มเต็มไอ้น้อง
Kiss me. Nice bit of creep filet.
ไอ้ แย่งรู้นี่ โอ้ย
Heading out.
รอเวลานี้มานานแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แคร์เดี๋ยววะแคร์ แป้งเด็กแคร์
Seen my right hook?
บอกให้เด็กแคร์ มาเร็วมาเลย baby มาเลยมาเลย ตายแน่ baby อานูเลยวะตัวรอดที่ เอาดิตายแน่ ดักรอแล้วดักรอแล้ว ไม่ได้วะ
Oh, my blades are
อย่าเอ้ยได้เว้ย
Yeah.
ตายตายแน่ตายแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ
You got.
ดูมาครับ แต่ดูเหมือนเพื่อนไม่ให้ความร่วมมือแล้วไม่น่า work ครับไปดันกลางก่อน เอาให้ความร่วมมืออะ เฮ้ยใจเย็น โอ้โหเดินเข้าไปรอตั้งนาน
Yes.
เอามาดิวะเอามาดิวะโอ้ย ต้องได้สักตัวแล้ววะวันนี้
Yeah.
ไอ้เหี้ย ทำไมไม่โดนนั่งร้องไห้นะเมื่อกี้
Forward.
น้ำหมด น้ำหมด โอเค อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่หลังนู่นวะ ไม่น่าได้ครับ
Ah, good idea.
หรือจะได้ หรือจะเอา หรือจะเอา
Look who's coming for dinner.
ขอหน่อย ไอ้กูขอ
Bit of paints. Ah, good idea.
นี่อะโหดโหด โอ้ยวันดอนเดี๋ยวรีเจนฮะ
Leave this bit for later. Right.
แน่กลัวอะไร ได้เติม กล่องน้ำด้วยฮะ เอาให้ตาย เอาให้ตาย
Your middle tower is under attack.
โอ้ยคลิป ดัง ไม่บังแล้วไอ้กู
Creeps. Right.
โอ้โหพลาดฮะ พอดีมันเดินกลับ รีบเดินกลับเลยนะน้อง เฮ้ย น้อง ใจเย็นน้อง
I'll bring the sword.
น้อง น้องหวัดดี น้อง โอเค
Smell the fish.
ขอโทษ ไล่มันก็พอครับ หุกไม่ได้เราไม่กลับบ้าน ปิด
Time for
เอาแล้วครับ โอ้โห โดนคีบไล่ตอนนี้ครับ
a spare rib.
อย่ามาเบรกกู เลยไม่เอา
I'll just
ไม่เอา
for later.
ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ตามมาเป็นกองให้ไปช่วยตอนนี้ก็บ้านแล้วครับ เพราะตอนนี้กำลังบ้านแตกสลายคาเสือสาสัตว์พิษโอ้ยกลับไปแล้ว โอ้ยคีบน่ากลัวยิ่งกว่าคนอีก โอ้ยไป secret shop อะโอเค โอ้ยวันนี้ฮุกดีเว้ย มือขึ้นครับวันนี้ มือขึ้นอย่างแรงเลยอะ โอ้โห
Hood of Defiance.
เดี๋ยวน่าจะออกอะไรต่อดีวะ
Dire's structures are fortified.
ไม่เมจิวาลปิงแดกเจอร์ฮะ เน้นแล้วฮะตอนนี้ เดี๋ยวไปในป่านู่นกันไปช่วยเพื่อนนะฮะ ไปช่วยเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่น่ารักของเรา เติม
Use it all at once. Here I
ไอ้เหี้ยขวดนี้มีประโยชน์มาก ครับยอมรับเลย
Your middle tower is under attack.
อะไรนักหนาวะ
Radiant structures are fortified.
จะฆ่าใครดี โอ้ โอ้ไปไม่ได้ไม่ได้ฆ่าแล้วครับวันนี้ สงสัยต้องกลับก่อน ช่วยกันดิวะ โอ้โห เพื่อนเพื่อนก็ รักกันมาก
Your middle tower is under attack.
โอ้ดิ ว่าไงน้อง
Your middle tower is under attack.
ไปไหนวะ ไปไหน ไม่ทันฮะ พลาดจริงๆ กด R แล้วมันไม่ติด
You got it.
เอาตาย เอาตาย บ้านแตกสแลดขาดแน่ เดี๋ยวรอดักเลยเนี้ย รอดักเลยอะเอาดิ รอค่าอะไรวันเนี้ย ต้องการตังค์เว้ย โอ้ยคีบลัด เดี๋ยววะเห็นละเห็นละเห็นละ โอเคครับดักตรงนี้ไว้ครับเดี๋ยวมันต้องมา ตรงนี้โอ้ยไม่รู้อ่ะ เราต้องตั้งสติครับ ลากมาตอนนี้ไม่ work ครับ รอให้มันระเบิดก่อนรอให้เกาะมันระเบิดนะครับ ดักรอแล้วดักรอแล้วไอ้น้องมาเลยน้อง น้องพี่ อย่าวิ่งสิโอ้ยไม่ถึงครับน่าเสียดาย เอาไงดีวะ
Your middle tower is under attack.
เอ้ย อยู่นี่สินะ เชียร์แล้วครับมันเปิด skill ครับประเด็นฮะ โคตรประเด็นฮะตอนนี้เอาดิวะตอนนี้เอาดิตอนนี้ เอาไม่ได้ครับเอาไม่ได้ โอ้ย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 หนีไปแล้วหนีไปแล้ว อุ้ย ใครบอกให้ตีวะ มาช่วยกันหน่อยดิ ไอ้บ้าเอ้ย มาช่วยกู จะตายอะเนี่ยโอ้ยไอ้พวก ป้อมจะพังแล้วเนี่ย โอ้ย
The enemy's top tower has fallen.
ให้ช่วย ยืนหาบ้าน บ้านมันเคยโอ้ยมาขนาดนี้ลาก่อน ต้องกลับแล้วครับผมไม่ไหว จริงๆไม่งั้น
Your middle tower is under attack.
ไปนี่ตายแน่ครับอบานดอนนั่น
Your middle tower has
โอ้ย ปัก โชคดีนะครับที่อีกฝั่งไม่เก่งและอีกฝั่งเก่งเนี่ย รับรองว่าผมคนเดียวไม่ไหวแน่นอนฮะเยอะอวดตัวเองด้วยโอ้โห สิโลนโอ้โห คนดูบอกเป็นไรวะกับพ่อ นั่นนั่นนั่นมีคนมาคอมเมนต์เอาห่อเหรอ ตรงกลางโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ไม่รู้มันปักออฟเซอร์บอร์ดยังโอ้โหน่าจะไม่ปักโอ้โห รอให้ออกบิงแดกเจอร์แล้วเดี๋ยวจะออก Shadow Blade เลยแล้วกันนะโอ้โห ไปตุยเหลืองเลยโอ้โห เฮ้ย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  โอ้ยมีแขกครับ แขกมาไม่มีใครมาช่วยเลยมารับแขกหน่อยดิ บอกให้มารับแขก ใครย้ายกูมาวะ ไอ้ปาร์ค หรือใครวะน่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับ มันวาร์ปให้เมื่อกี้ เอาละเอาละ ดักตีนะฮะ เอาดิวะ จงบากก็มา เฮ้ยหรือมันไปเอารูนวะคิดอย่างงี้ แง่ดีเปล่าวะ รูนเปล่า
Coming through.
ไม่มี
Leave this bit for later. Forward!
มาช่วยด้านนี้ดีกว่าครับตรงกลางมีคนช่วยแล้ว
Right.
จะตายอยู่ยังเอา เราหลบรอฮะเดี๋ยวต้องมีคน เดี๋ยวมีแขกครับผมเชื่องั้น ยิงขนาดนี้ไม่มีแขกก็บ้านแล้วล่ะ อะไรมีอะไรตรงนั้น แขกเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับตกใจหมด ไปรอแขกกัน <laughs> จะรับแขก รอแขกครับรอแขก เดี๋ยวมีการฤดูกาลรับแขกอย่างประมาณครับ รู้สึกมันจะไม่สนป้อมกันเลยนะพวกนี้ ไม่มีจริงอะนั่นแขกมาแขกมาเห็นละเห็นละ โอ้ยไม่โดนฮะโอ้โห รู้แล้ว เสียดายครับน่าเสียดายนึกว่ามันจะไม่ไปไหนมาก
Oh yes.
เอ้ยยังเห็นแล้วเห็นแล้วไปยังวะ
Yes.
ยังอยู่ เอาดิวะ ปักเอาครับปักเอาครับย้ำครับปักเอาปักเอา
Yes.
มาอย่ายิงผม เฮ้ยเหมือนจะไม่มีงานทำแล้วตอนนี้ มิดดันมิดดีกว่าครับน่าจะดันกวางน่าจะ work กว่า
Waiting in.
แต่ไม่ใช่ดันในสภาพนี้ เดี๋ยวต้องเก็บ rune ฮะ rune ขึ้นแหมเป็นไงล่ะ
Oh, just tuck this
เปิด เอาเลยอย่างเงี้ย
The enemy's bottom tower has fallen.
ตายแน่ตายแน่ รอใกล้ๆก่อนนะรอใกล้ๆก่อนนะ ตาย ลากแน่ลากข้าลากข้าดีอะลากข้าตาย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 ลาก่อนลาก่อน ไอ้กลาบวู้ double damage เดี๋ยวฮะรีบใช้ให้เยอะรีบใช้ให้เยอะ
Barracks.
ตีคนสงสัยมันยอมแพ้แล้วครับผมไม่เล่นแล้วเนี่ย ตีตี
The enemy's bottom barracks has fallen.
ตังเบิกบาน เอา ไม่เล่นก็ต้องเล่นไม่เล่นก็ต้องอุ้ยเพื่อนเดินผ่านทำไมวะ เดี๋ยวกันฮะเดี๋ยวกัน มันมีสูตรอยู่ครับในการ ไปเช็คมันดิ
Your top tower is under attack.
ถอย ลาก ไม่ได้ครับไม่ได้ อันนี้เป็นเกมของการลุ้นนะครับ
Your top tower is under attack.
อันนี้เป็นเกมแห่งความตายนะครับ จะวัดโชคชะตาคนที่อยู่ข้างในนะครับ เอาลบจะวัดโชคชะตาคนที่อยู่ข้างในนะครับ วัดโชคชะตานะครับ วัดโชคชะตาได้แล้วครับ
Tower has fallen.
แต่ผู้โชคดีแล้วครับ ตอนนี้วัดโชคชะตาตายไม่ตายครับ
May you ride on nether zephyrs.
รอมานาก่อน
The enemy's middle tower has fallen.
ตีแล้ว กลัวอะไรวะ จะได้ใครไหมครับ ผู้โชคดี ไม่ได้ครับ น่าเสียดายมากเลยนะครับเนี่ย เอาต้องอยากเป็นผู้โชคดีอ่ะอ๋อยังครับ เดินเล่นเล่นเดินเล่นเล่น หาผู้โชคดีต่อครับ ผู้โชคดี ผู้โชคดีอู้โดนกินแล้วครับผู้โชคดี เอากับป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 ับผู้โชคดีครับตอนนี้โดนหม่ำฮะ เรียบร้อยครับ ได้ผู้โชคดีก่อนจะชนะนะครับผมโอ้ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมเกมโชว์ของเรา
Spoils of war.
Yeah, good game, good game.
Chip chip chip.
ทีชีนะครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้รายการ Stormcaster ขอจบไปก่อนครับ สวัสดีครับ